ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับ เดี๋ยวออกมายิงปลาหาข้าวครับ เห็นปลานิลเล็กอยู่หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าจะมีตัวใหญ่หรือเปล่าครับ ไซส์น่าจะ 3-4 นิ้วเนี่ยครับ ไม่น่าจะใหญ่กว่านี้ละ เพราะว่าปลาดูเพิ่งปลาเป็นปลาเพิ่งออกบ่อมานะครับ ก็เดี๋ยวยิงไปทอดครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้ ปลานิลนะครับ ปลานิลใหญ่ โดน โดนสิ โดน เอ้ย จึ๊กจับ จึ๊กจับ อย่างนี้ค่อยพอยิงหน่อยครับ ไอ้ฝ่ามือไม่ใหญ่แต่แดงแล้ว เก็บครับ แต้มแรก มันหมัน มันหมัน สองตัวนะครับเมื่อกี้ นึกว่าจะไม่ได้เจอ ไซส์พอทำกับข้าวได้นะ ขึ้นมาสองตัว กะจะเก็บตัวเล็กแล้วนะครับเมื่อกี้ เดินจนสุดคลองแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีอยู่อีกตัวหนึ่งครับ ไซส์พอได้ครับ กบครับ กบขึ้น ตุยเลยไหม ตุยเลยไหม โอ้ย ไม่น่ายิงเลย ออกได้ไหมเนี่ย นี่เสียลูกดอกนี่ ออกได้ไหมเนี่ย ติดไรติดไม้ โอ้ย งานเข้า ลึกปะ เฮ้ย ไม่เล็กนะครับ เฮ้ย ยิงได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห แน่น นั่น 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 เยี่ยมเลย ครับ แต้มที่สอง กบนะครับ ได้ละ ไม่เล็กนะครับ ใหญ่อยู่ เก็บครับ ให้เห็นอีกตัว เผื่อเห็นอีกตัวได้ผัดแล้วนะครับ สองตัวก็พอผัดแล้วครับ นึกว่าจะเสียลูกดอกแล้ว ดีแต่ไม่ลึกนะครับ อยู่ตื้นๆ ไป โดนสิ สิโดนสิ สิ ครับ เยอะไปหน่อย ครับแต้มที่ 2ของปลานะครับ มาครับ ใช้ฝ่ามือ เก็บครับมัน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  มันก็กับข้าวมื้อนึงแล้วนะครับปลานิล2ตัวเดี๋ยวยิงปลาช่อนเล็กไปเสริมบ้าง ไว้ทำเป็นแดดเดียวครับ ช่อน เห็นปลาช่อนเล็ก 3-4 ตัวครับ โอ้ไม่มีแรงจะสู้เลย เล็ก โอ้ย เอาแล้วขาดแล้ว นึกว่าตัวใหญ่ครับ แท้ตัวเล็ก โอ้ยเล็กจังเลย ไม่ไหวครับ เอาไว้ก่อน พอละ ไม่น่าจะมีตัวใหญ่แล้วครับ เล็กเกินครับ นึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวรอเขาตัวใหญ่ก่อนครับ ถ้าไม่มีก็เอาเท่าที่ได้ครับ เนี่ยตัวเล็กไปมันก็กินไม่อร่อยครับ ต้องเอาให้น็อกเลยนะครับ ไม่น็อกนี่วิ่งบรรลัยเลยนะ ยิงต้องยิงให้เครื่องดับเลยนะครับ ติดเซฟ ติดเซฟ โดนไหมอ่ะ โอ้ ติดเซฟนะครับ จังหวะแรก เข้าเลยทีนี้ โอ้โห บรรลัยแล้ว โอ้โห งานเข้า มาไหม เฮ้ย มา มาด้วย มาด้วย อื้อหือ ติดนะทีเนี้ย ดึงนี่ขาดแน่นอนครับเนี่ย อ้าว เฮ้ย มา มาครับ มานี่ มาไหม มาไหม เฮ้ย มา มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ไม่ได้แล้ว บนกอไผ่เลยนะครับ
Yes!
เนี่ยครับ จังหวะที่เขาลงไปแล้วนะครับ ติดเซฟเมื่อกี้นะครับ ได้ไซส์สวยมาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ มันหมาน มันหมาน เดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างกันครับ มาอีกแต้มนึงนะครับ ไซส์พอได้ครับ ไซส์สวยเลย เมื่อกี้กดไปแล้วนะครับ กะจะเอาให้เครื่องดับเลยนะครับ แต่ว่าเขาลงไปก่อนนะครับ ติดเซฟเมื่อกี้ ใส่เซฟไว้ ขึ้นต้นไม้ ขึ้นกอไผ่เนี่ยครับ เกือบไม่ทันแล้วนะครับ ยังดีที่กดตามไปโดนนะครับ ครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานรวมให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ได้ดูนะครับ ก็จะมีปลานิลสองนะครับ แล้วก็ปลาช่อนอีกสอง แล้วก็มีกบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็พอให้ครอบครัวได้ทำกับข้าวกินแล้วนะครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับ แล้วก็ปลามันจะมีไซส์เล็กครับ ถ้าจะยิงก็มันตัวเล็กเกินครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ